Hello. Yes, yes, I can eat it, cause I love Chinese mm, so yum yum. Hey, we are in Chinatown. Don't let me down. Eat dim sum and yummy cake. Yes, I am half Chinese yesterday. I was Thai, but today, yes, I am a Chinese. Yes, I can eat cheese. Yum, yum, yum. Yes, play on hand. Yes, my ham, yum, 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 come.
จะบอกว่า
I have my P F C in Chinatown. And you can dance and see my tea. Okay, okay.
Thank you. ตรง China town นะคะ อันนี้ก็ขนมแบบบ้านเราเนาะ ขนมอย่างนี้
ใช่อันนี้เค้กเขาเรียกชิฟฟ่อนใช่ไหม
โอเค ใช่ แล้วนี่ก็เป็น เขาเรียก
แยมโรลถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณแยมโรล
อันนี้เหมือนขนมไหว้พระจันทร์เนาะ
ใช่ไหว้พระจันทร์ไซส์จิ๋วมีไหว้พระจันทร์ไซส์ใหญ่แต่ความเก๋คือเขามีไอ้นี่ด้วย Century Egg
ไหว้พระ มีอะไร อ๋อ เซนอ๋อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรไข่ Century Egg คือ
เราน่าจะไม่มีรสนี้
ไข่เยี่ยวมานะคะ Century Egg
ใช่ รุนแรงรุนแรงมาก
เยอะมากเพื่อนๆ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ใครมาลอนดอนนี่ร้านนี้อร่อยค่ะ confirm นะคะ
เราเดินไปร้านชาเขียวเนาะ
ป่ะป่ะฉัน confirm ค่ะ เพราะว่าฉันมาบ่อย อยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับ Pop Mart เราก็เลี้ยวลงมาเลยจากร้านนี้ ไปค่ะ คุณครู
ก็คือทาง
ตอนนี้นะคะ Pop Mart โซโหได้กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ หลังจากที่เขา renovation นะคะ ไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะคุณครู
ไปให้เขาจุ๊บค่ะ ตามสี่แยกเราจะไปทัวร์จุ๊บจุ๊บที่มีชื่อเสียง
<laughs> ช่วงนี้โจรเยอะใช่ไหมคะ
เราเราจะไปถ่ายทำคอนเทนต์ไป
เราจะเป็นโจรละแม่ เราจะเป็นโจรเหรอ
ถ่ายทำจุ๊บถ้าไม่มีใครจุ๊บเราก็จะจุ๊บเอง
เราจะไปจับโจรนะคะ สุดท้ายก็เธอโดนลวงอีก ก็เนี่ยนะคะ ใครที่มาเที่ยวต่างประเทศอะ ก็จะต้องระวังเนาะ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ในยุโรปนะพี่ตักเนาะ ทุกที่มีหมด ไปค่ะ
หรือว่าเธออยากโจจูส
สตาร์บัคไหมอะ ปั่นปั่น
สตาร์บัคดีกว่า
เออ ปั่นปั่น
โจจูสก็ได้ก็เธอตักดื่มได้ตลอดเพราะว่า
ไม่อยากกินจูสกระเทยจูสแล้วเดี๋ยวมันแสบท้อง
ไม่มีพลัง เดี๋ยวนี้พี่ เดี๋ยวนี้พี่ไม่กินอีตัวแครอทกับส้มแล้วพี่กินเคล
เออ สตาร์บัคดีกว่าไหม
แตงกวา เออสตาร์บัคก็ได้
อ่ะ อัน
แต่ขอพี่แก้วนึงก่อนเพราะว่าพี่ปากแห้ง
ได้โอเค อร่อยไหมแม่
อีหลีแซ่บบักครับ
อ่ะพี่ยาบอกอร่อยนี่
เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
บอกอร่อย <laughs> พี่ตักคนลุม
ขนมปังไส้กรอกหมู แล้วก็มีหมูหยอง
อืม รู้จักพี่ยาไหมคะ
พี่ยาคนลุมเหรอคะ
ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ รู้จักคันดี้โดนลุมค่ะ
<laughs> พี่ยาบอกอร่อยนี่
อร่อยมาก
อร่อยมากเห็นเปล่า
เหมือนไทยเลย
เหมือนเหมือนมากอ่ะพี่ตังรีวิวให้ดูมันมีความเป็นหมูหยองเนาะ
หมูหยองก็อร่อยเหมือนเมืองไทย
หมูหยองกินอีก กินไปเลยพี่ตัง
ไส้กรอกก็รสชาติเหมือนเมืองไทยเลย
กินไปเลยกระเทย กระเทยต้องกิน
อืม
ฟินใช่ไหมล่ะเหมือนเมืองไทยเลย
อืม
นี่เราก็มานั่งอยู่ตรงนะคะสวนสาธารณะตรง
สวนสาธารณะหรือสวนสัตว์แม่
โซโหนะคะโซโหสแควร์ค่ะ โซโหสแควร์นะคะ เพื่อนๆก็เห็นบางคนเขาก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีๆนะคะ
มาวิ่งไม้นะคะ
ดูนก
วิ่งไม้ไหมคะ
วิ่งไม้คืออะไรคะ
เนี่ยอะไรฉันไม่รู้จักศัพท์กระเทยเหรอ
วิ่งไม้คือล่าแต้มใช่ไหม
อืม วิ่งไม้เก็บไม้
มันมันเป็นศัพท์โบราณแล้วนะแม่
<laughs> รู้เลยว่ายุคไหนใช่ไหม
ศัพท์กระเทยแก่นะ กระเทยเฒ่า
<laughs> ตายแล้วแต่คลิปนี้ก็เลยเด็กเขางง ต้องเป็นคนเจนไหนถึงจะเข้าใจคำศัพท์นี้เด็กรุ่นใหม่
อะไรนะ ก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นกระเทยที่เกิดมายุคผึ้งน้อยโชว์
แล้วก็แจกนกด้วยทีนี้ชอบนกฉันแจกนก
แล้วก็เป็นกระเทยที่กินนมถุงรัฐบาลหรือนมนมหนองโพไหมกระเทยนมหนองโพ
แจกนกนี่เก็ตไหม อืม
กระเทยจำนมไอ้นี่ได้ไหมนมถุงที่เจาะห้าบาทใช่ไหมเขาขายเออนมโรงเรียน
ได้นมถูก นมโรงเรียนมีรสไมโลหีแตก
รสหวานรสหวานนมเย็นอะไรอย่างเนี้ย กินไปให้หมดเลยแม่
อืม เอออร่อยจริงอ่ะไม่พี่เอาแค่อีกคำหนึ่งพอ
กินไปเลยกระเท
ไม่ไม่ไม่เอา
ย บอกเลยว่าอร่อยเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ โซโหค่ะ นี่ก็เป็นย่าน ย่านนี้ย่านอะไรคะ ย่านที่คนมา
ตรงนั้นโซโหตรงนี้ลูโบค่ะ
กระเทย เดี๋ยวเขาไม่ได้เยกันในนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ลูโบแล้วก็มานั่งพักนี่ไงแม่
อืม เอาน้ำพริกมาขายไหมแม่
โอ้พูดถึงน้ำพริกเผา
ขายแบบพี่ยาไงเปิด
ก็
<laughs> พี่ยาขายน้ำพริก
ก็มีน้ำพริกเผาติด
กลับมาจากเซ็นทรัลลอนดอนก็หลับสบายเลย กาแฟดำเชฟทอมทำทิ้งไว้ให้นะคะ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะ หมูหยอง แล้วเขาก็ใส่ spring onion ด้วยนะคะ หรือว่าต้นหอม หอม ดมแล้วก็หอมมากเธอ รสชาติเหมือนไทยเลยค่ะ ตัวแป้งขนมปังเนี่ย แล้วจะบอกว่ามันอร่อยมาก ใครเข้าลอนดอนน่ะ ตรงไชน่าทาวน์ร้านเนี้ย ชื่อ Golden Gate Cake Shop มันอยู่ตรงประตู China town พอดี ซอยตรงเลี้ยวลงจาก Pop Mart อะ Pop Mart โซโห อร่อยอ่ะ อืม อร่อย ฟินกับกาแฟก็ฟิน กาแฟร้อนๆนะตอนเช้าฟินมาก ฟินมากค่ะ อืม อ่ะ ใส่หลอก ตัวด้านใน ไม่มีไส้เลยจ้ะ ไส้อยู่ด้านนอกแต่มันอร่อยจริง ไส้เขาใส่ด้านนอกหมด ด้านในจะมีความเป็นแป้งขนมปังอย่างเดียว แล้วก็มีเนยนะ อืม ใส่หลอก ใส่หมูหยองหัวท้าย จริงๆนะ ถ้าเขาใส่เต็มๆน่ะ แล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องราคา เพราะว่าเราเราเป็นคนชอบกินขนมปังหมูหยองแบบเมืองไทยเพื่อนๆที่เขาใส่ไส้เต็มไปหมดเลย เหมือนถ้ายัดมาอย่างเนี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละ จะคิดห้าปอนด์หกปอนด์สิบปอนด์ยังไงก็ตามแต่นะสำหรับเรานะ ใส่หมูหยองให้เต็ม เราก็ยังซื้อ แต่นี่เขาใส่แค่หัวท้ายอ่ะ อืมแบบผิดหวังนิดๆแต่มันอร่อย อร่อยจริงๆขนมปังที่ไชน่าทาวน์อ่ะ รสชาติเหมือนเมืองไทยเลยเพื่อนๆฟิน พอกินแล้วหายคิดถึงเมืองไทยค่ะ
Hello. Yes, yes, I can eat it, 'cause I love Chinese mm, so yum yum. Hey, we are in Chinatown. Don't let me down. Eat dim sum and yummy cake. Yes, I am half Chinese yesterday. I was Thai, but today, yes, I am a Chinese. Yes, I can eat cheese. Yum, yum, yum. Yes, my own hand. Yes, my hand. Yum, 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 come in. A, A, E, me. Yes, I have my K F C in Chinatown. And you can.